ใครเป็นบ้างเวลาไปเที่ยวต่างประเทศนะ โอ้โห เตรียมชุดต้องจัดเต็มโดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ย น้ำหนักกระเป๋าก็เกิน แต่ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป เพราะว่ามีแคมเปญใหม่ของสายการบินหนึ่งมาบอกค่ะ อยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะ สายเที่ยวเนี่ยต้องถูกใจสิ่งนี้แน่ๆ โดยเฉพาะชาว Instagrammer ที่ชอบถ่ายรูปชุดเช็คอินต่างๆ แล้วก็ไม่อยากให้ชุดซ้ำเวลาไปเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องแบกไปให้หมดถูกไหมแต่ว่าไอ้เสื้อผ้าที่เราจัดไปเนี่ยอย่าลืมว่าน้ำหนักเราก็ต้องแบกไปตลอดระยะทางด้วย รวมถึงถ้าน้ำหนักมากเกินไปเนี่ยตอนที่เราเช็คอินสายการบิน น้ำหนักเกินที่เขากำหนดขึ้นมา ต้องเสียเงินซื้อน้ำหนักเพิ่มอีกโอ๊ยปวดหัว แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะ ทางสายการบินหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกแคมเปญให้เช่าเสื้อผ้าเที่ยวได้ที่ปลายทาง นั่นก็คือสายการบิน Japan Airlines ค่ะ สายการบินนี้นะคะ เป็นสายการบิน full service สัญชาติญี่ปุ่นค่ะ และยังติดอันดับที่ 5 สายการบินที่ดีที่สุดในโลกด้วยนะ เขาได้เปิดตัวแคมเปญที่ชื่อว่า Anywhere Anywhere แอบงงไหม Anywhere ก็คือการสวมใส่ทุกๆที่กับ Anywhere แบบที่ไหนก็ได้เนี่ยแหละค่ะเขาเล่นกับภาษาอังกฤษที่มันเป็นคำเดียวกันแต่เขียนไม่เหมือนกัน ซึ่งโครงการนี้นะคะเขาบอกว่าเปิดโอกาสให้ผู้โดยสารที่บินกับสายการบินของเขาเนี่ยสามารถเช่าเสื้อผ้าเที่ยวได้ที่ปลายทาง ซึ่งก็หมายถึงปลายทางในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เขาเริ่มแล้วนะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นแค่ช่วงทดลองเท่านั้น เริ่มตั้งแต่ 5 กรกฎาคมไปจนถึงเดือนสิงหาคมของปีหน้าเลยค่ะ ซึ่งเป็นการทดลองระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวอยู่เหมือนกันนะ 1 ปีเต็มเลย วิธีการก็คือง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เราเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ Anywhere Anywhere นั่นเอง พอเข้าไปแล้วนะคะ คุณจะสามารถเลือกเสื้อผ้าได้สูงสุดณตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 8 ชิ้น และระยะเวลาการเช่าสูงสุดอยู่ที่ 2 สัปดาห์ค่ะ สิ่งที่เขาเปิดให้เช่านะคะ ก็มีตั้งแต่เสื้อกางเกง กระโปรง รวมถึงแจ็คเก็ตหรือว่าโค้ทต่างๆ ในช่วงฤดูหนาวด้วย ส่วนราคาเนี่ยไม่แพงนะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 900 บาทถึง 1,700 บาทค่ะ ช่วงหน้าหนาวน่าจะตอบโจทย์มากๆ ไม่ต้องแบกเสื้อโค้ทกันไปมันหนักนะ และถ้าคุณสนใจแคมเปญนี้จริงนะคะ จะต้องทำการจองล่วงหน้าอย่างน้อย 1 เดือน เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี plan จะไปเดือนหน้าเนี่ยเดือนนี้คุณต้องเริ่มจองแล้วนะ แล้วก็มีข้อแม้ในการกรอกรายละเอียดบางสิ่งบางอย่างนิดหน่อยคือ อย่างแรกเลย flight ตั๋วเครื่องบิน คุณต้องบินกับ Japan Airlines เท่านั้น ข้อ 2 คือจำนวนที่เราพำนักอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอยู่กี่วันกี่คืนก็ต้องบอกเขาด้วยนะ และที่สำคัญคือรายละเอียดที่อยู่ในการส่งของนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือ Airbnb ก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะสามารถใช้โครงการนี้ได้นะคะ คุณต้องเป็นคนวางแผนระยะยาวพอสมควรเลยนะ คุณจะปุบปับทัวร์แล้วก็ไปเลยเนี่ยไม่ได้ เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาล่วงหน้าเนี่ยประมาณ 1 เดือนเลยสำหรับโครงการนี้นะคะ จุดประสงค์หลักของเขาเลยก็คือลดการใช้เชื้อเพลิงค่ะ หรือว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง โดยที่เขาจะวัดผลนะคะ ตลอดระยะเวลาการทดลอง 1 ปีเนี่ยด้วยการดูของที่เราโหลดไปใต้เครื่องนี่แหละว่าสัมภาระของผู้โดยสารเนี่ยลดลงจริงหรือเปล่าว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาอะอยากจะไปเช่าที่ปลายทางหรือว่า ก็ยังขนกันไปเหมือนเดิม ถ้าการติดตามหรือว่าผลสำรวจของเขานะคะ การโหลดสัมภาระไม่ได้ลดลงไปเนี่ยโครงการนี้เนี่ยก็อาจจะหายไปก็ได้ค่ะ และที่แคมเปญนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็เพราะว่าธุรกิจสายการบินทั่วโลกเนี่ยเขาปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาอยู่ที่ 2.5% เลยนะคะ ก่อนหน้านี้ในช่วงโควิดใช่ไหมคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาปิดประเทศไม่มีการเดินทางเข้าไม่มีการเดินทางออกใช่ไหมและหลังจากที่เขาเปิดประเทศปุ๊บนะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยทะลักเข้าประเทศเขาอยู่ที่ประมาณ 1.9 ล้านคน และถ้าเทียบกันในเดือนพฤษภาคมของปี 2019 ซึ่งเป็นก่อนโควิดด้วยนะคะ มีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันเนี่ยถึง 70%แน่ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ บินไปที่อื่นเนี่ยยังไม่มีค่ะ เขาขอทดลองในประเทศของเขาก่อน เพราะฉะนั้นใครมีแผนจะไปญี่ปุ่นลองพิจารณาดูแล้วถ้าใช้ดีอะไรยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยหรือว่าใครชอบเช่าชุดไปเที่ยวชอบใส่ชุดครั้งเดียวซื้อชุดที่ไหนเช่าชุดที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยมาบอก trick ให้กับเพื่อนๆในคลิปของเราฟังหน่อยนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถอดเสื้อผ้า ไป